ตอนที่ 21 ลางร้ายจากอดีตหลังจากกลับมาจากการพบกับหญิงชรา เยเอ๋อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวเธอ พลังที่แฝงอยู่ในจี้หยกที่หญิงชราให้มานั้นทำให้เธอสามารถควบคุมพลังการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเธอก็เริ่มฝันเห็นภาพลางร้ายจากอดีตที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนในคืนที่แสงจันทร์ส่องสว่าง เยเอ๋อฝันเห็นตัวเองในร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือดในยุคโบราณ รอบตัวเธอเต็มไปด้วยศพของผู้คนที่ล้มตายจากการโจมตีของกองทัพข้าศึก ภาพในฝันนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความเจ็บปวด เยเอ๋อในร่างผู้หญิงคนนั้นพยายามใช้พลังการรักษาของเธอเพื่อช่วยเหลือผู้คน แต่ไม่สามารถช่วยทุกคนได้เพราะพลังของเธอถูกขัดขวางด้วยคำสาปที่มองไม่เห็นในฝันนั้น เยเอ๋อเห็นเงาของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนเนินเขา เขาสวมชุดเกราะสีดำและใบหน้าของเขาถูก